สี่ เมนู สี่ สไตล์กาแฟครีม เริ่มที่เมนูแรกเลยนะคะ เราจะตวงวิปครีมปริมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ คืออันนี้เราจะตีเพื่อสำหรับทำสองเสิร์ฟนะ ก็จะใส่ไป หนึ่งร้อยมิลลิลิตร แล้วก็ตีให้พอหนืดนะคะ เพราะว่าอันนี้เราจะไม่ได้ให้วิปครีมมันตั้งยอดมาก เพราะเราจะให้มันเป็นท็อปปิ้งแยกชั้นกับกาแฟที่เราจะทำ ก็เติมน้ำแข็งนะคะ แล้วก็เตรียมช็อต เอสเปรสโซ่ช็อต แล้วก็น้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ก็จะทำเป็นอเมริกาโน่ แล้วก็จะ top โฟมครีมข้างบนค่ะ สูตรนี้จะไม่ได้เติมความหวานเลยนะคะ สำหรับคนที่ชอบแบบไม่หวานเลย ชอบความเข้มของเอสเปรสโซ่ แล้วก็ชอบความครีม ครีมครีมละมุนละมุนของตัววิปครีมนะคะ ที่บอกไปข้างต้นว่าเราไม่ต้องการที่จะตีวิปครีมให้มันตั้งยอดมาก เพราะว่าเราต้องการที่จะแบบ top ข้างบนนะคะ นี้เราก็จัดระเบียบน้ำแข็งแป๊บหนึ่ง จากนั้นเราก็จะเติมวิปครีมที่ตีลงไปนะคะ นี่ค่ะ น้องก็จะหนืดๆแบบนี้ ก็ราดลงไปแบบนี้เลยนะคะ ราดให้เต็มแก้วเลยนะ เวลาที่เราโรยผงโกโก้มันก็จะดูสวยดูเต็มนะคะ จากนั้นอีกอย่างหนึ่งก็คือผงโกโก้ค่ะ เราจะโรยเพื่อที่จะตกแต่งนะคะ ก็โรยแบบนี้เลย ก็จะได้แล้วนะคะ จะเป็นเมนูที่ไม่หวาน กาแฟครีมแบบไม่หวานนะคะ ต่อมาเราจะมาทำเป็นเวอร์ชั่นสองนะคะ เวอร์ชั่นสอง ตัวครีมที่เราตีเมื่อกี้นะคะ เราจะตีเพิ่มไปอีกนิดนึง เพื่อให้มันหนืดขึ้นนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะเอามา top ข้างบนให้มันมีความเป็นแบบตั้งยอดข้างบน แล้วก็ดูสวยงาม อันนี้จะเป็นเรื่องของความสวยงามค่ะ ใส่แก้วเติมน้ำแข็งนะคะ แล้วก็เตรียมน้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ช็อต เอสเปรสโซ่ช็อต สี่สิบมิลลิลิตร นะคะ จากนั้นก็จะราดตัวครีมลงไปก่อนนะคะ ก็ตักใส่ประมาณ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะก็ได้ จากนั้นราดน้ำเปล่าลงไปนะคะ คืออันนี้มันจะให้ความมันๆตอนที่เราดูดขึ้นไปนะคะ เพราะว่าเราจะผสมตัววิปครีมลงไปด้วยข้างล่าง มันก็เลยจะแบบมีความมันจากตัวกาแฟข้างล่างที่ผสมกับวิปครีมนิดนึงอะนะ จากนั้นก็โรยผงโกโก้ค่ะ อันนี้เราจะโรยให้ทั่วเลยนะ เพื่อที่ว่าเราอะจะทำให้ตัวครีมที่เราจะตกแต่งข้างบนอะมันดูโดดเด่นนั่นเอง จากนั้นเราก็จะตักตัวครีมนะคะ โปะด้านบนอีกทีหนึ่ง นี่ เห็นไหมพอเราโปะขึ้นไปอะมันก็จะดูโดดเด่น มันก็จะดูเป็นสีขาวครีมนวลสวยนะคะ แล้วก็ท็อปปิ้งด้วยผงโกโก้อีกนิดนึง นิดนึงนะ ไม่ต้องเยอะ แค่แบบให้เหมือนมีอะไรโรยๆ ก็จะได้แล้วค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาตีวิปครีมสำหรับอีกสองเมนูถัดไป อันนี้คือเราจะตีให้ตั้งยอดเลยนะ เพราะว่าเราจะทำให้มันเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เราจะเพิ่มความหวานให้กับกับตัวเมนูกาแฟนะคะ สองเมนูก่อนหน้านั้นเราใส่แบบไม่หวานแล้วเนาะ อันนี้เราก็จะทำแบบหวานนะคะ ก็เติมน้ำนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ไซรัป สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ เป็นวานิลาไซรัป จากนั้นก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยค่ะ อ๋อ ก่อนจะไปเติมน้ำแข็งราดช็อตกาแฟไปก่อนนะคะ <laughs> แล้วก็เติมน้ำแข็งค่ะ คราวนี้ก็จัดระเบียบน้ำแข็งแป๊บนึง แล้วก็ตักตัวครีมที่เราตีให้ตั้งยอดนะคะ โปะลงไปค่ะ วิปครีมที่เราจะใช้สำหรับสองเสิร์ฟก็ปริมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ ก็แบ่งให้สองแก้วสัก ห้าสิบ นี่ค่ะ ก็โปะไปแบบนี้เลย ให้มันแยกชั้นกับตัวกาแฟนะคะ เมนูนี้สำหรับคนที่ชอบกาแฟหวานๆนิดนึงนะ เราก็จะปรุงตัวกาแฟนะ จะไม่ได้ปรุงตัวครีม จากนั้นก็โรยผงโกโก้ลงไปนะคะ ก็จะเสร็จแล้ว เห็นไหม ง่ายไหม <laughs> ต่อมานะคะ ก็จะเป็นเมนูที่สี่ อันนี้เราจะเพิ่มความหวานด้วยเฮเซลนัทนะคะ ก็จะเติมไซรัปลงไปนะคะ ปริมาณที่แนะนำก็ สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ แต่ถ้าใครชอบหวานมากก็สามารถเพิ่มความหวานได้นะ แต่ว่า สิบห้ามิลลิลิตร ปริมาณที่แนะนำก็คือหวานแล้ว พอดีกับตัวกาแฟแล้วนะคะ จากนั้นนะคะก็จะโปะตัวครีมที่เราตีไว้เมื่อกี้นะคะ ลงไปค่ะ เพื่อที่ตอนที่เราจะราดช็อตเอสเปรสโซ่นะคะ มันจะได้มีความแบบเลอะเลอะขอบแก้วนะ อืม แบบนี้เลยค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็ราดด้วยเอสเปรสโซ่ช็อตนะคะ สี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ เวลาเอสเปรสโซ่ช็อตมันไปกระทบกับตัววิปใช่ไหม มันก็จะเกิดลวดลายแบบ เลอะๆแก้วนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ จากนั้นก็จะโปะด้านบนด้วยครีมนะคะ ที่เราตีไว้นั่นเอง แต่ก่อนจะใส่ครีมก็จะเติมน้ำแข็งอีกนิดนึง จัดระเบียบน้ำแข็งแล้วก็ใส่ครีมเลยค่ะ เมนูนี้จะค่อนข้างที่จะมีความแบบเข้มข้นนะคะ เราก็เลยใส่ตัวไซรัปแล้วก็ใส่ตัวครีมเข้าไป เพราะว่าเราจะไม่ได้ผสมกับนมหรือว่าผสมกับน้ำเปล่าเหมือนกับสามเมนูที่ผ่านมานะคะ ก็โปะวิปครีมให้ตั้งยอดแบบนี้นะคะ แล้วก็โรยด้วยผงโกโก้ นี่ก็จะได้แล้วค่ะ ถ้าชอบวิดีโอของสำลีก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ